มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เทสโก้ โลตัส เปิดพื้นที่ให้ขายฟรี เทสโก้ โลตัส เปิดพื้นที่ให้เกษตรกรแล้วก็ SME นะคะ ขายฟรีช่วง Covid ค่ะ เทสโก้เดินหน้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ Covid สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดนะคะ เปิดพื้นที่ฟรีให้เกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการ SME ที่ขาดรายได้เนื่องจากการแพร่ของ Covid สิบเก้า เปิดร้านจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร และอาหารโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ในบริเวณศูนย์การค้า ห้าสิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศค่ะ นายสมพงษ์ รุ่งนิรัติศัย ประธานกรรมการบริหาร เทสโก้ โลตัส กล่าวว่าท่ามกลางสถานการณ์ของ Covid สิบเก้า ในประเทศไทย เทสโก้เองได้ดำเนินการตามพันธกิจ สาม ประการได้แก่ ประการแรกนะคะ การดูแลสุขภาพและก็ความปลอดภัยของลูกค้า และพนักงาน ประการที่สอง จัดหาสินค้าที่จำเป็นและอาหาร ให้เพียงพอในราคาที่คุ้มค่าและยุติธรรม สำหรับผู้บริโภค และประการที่สาม ช่วยเหลือผู้ผลิตผู้ประกอบการและก็ชุมชน ที่ได้รับผลกระทบภายใต้พันธกิจ ประการที่สาม เทสโก้ โลตัส นะคะ ได้จัดโครงการ รวมความอร่อยรวมใจช่วยเกษตร และ SME ไทยฝ่าภัย Covid สิบเก้า เป็นการสนองนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ ในการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการที่ต้องการช่องทางจัดจำหน่ายสินค้า เพื่อสร้างรายได้โดย เทสโก้ โลตัส นะคะ ได้เปิดพื้นที่ภายในศูนย์การค้าเพื่อให้เกษตรกรและก็ผู้ประกอบการที่ได้รับการพัฒนาจากกระทรวงพาณิชย์ มาจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารสดและอาหารแห้ง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่าเช่าพื้นที่เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ โดยโครงการจะนำร่องในระยะแรกที่ เทสโก้ โลตัส ห้าสิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ ในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะประเมินผลการดำเนินโครงการก่อนที่จะขยายผลต่อไปค่ะ ที่ผ่านมา เทสโก้ โลตัส นะคะ ได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นผู้เช่าพื้นที่ในสาขาที่ต้องหยุดดำเนินกิจการชั่วคราวตามนโยบายภาครัฐ โดย เทสโก้ โลตัส นะคะ มีการจ้างงานพนักงานในร้านค้าต่างๆ ให้มาทำงานในสาขาของ เทสโก้ โลตัส ชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เพื่อบรรเทาผลกระทบในด้านรายได้ของพนักงานค่ะ นอกจากนี้นะคะ เทสโก้ โลตัส นะคะ ยังได้ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยการรับซื้อผลไม้ ฤดูกาลเพิ่มจากปีก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยรองรับสินค้าเกษตรที่ส่งออกได้น้อยลง และเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อผลไม้อร่อย และมีคุณภาพดีในราคาที่เอื้อมถึงได้ จากสาขาของ เทสโก้ โลตัส ทั่วประเทศและก็ทางออนไลน์ค่ะ โครงการรวมความอร่อยรวมใจช่วยเกษตรและก็ SME ไทยฝ่าภัย Covid สิบเก้า จะเริ่มนำร่องใน เทสโก้ โลตัส ห้าสิบเจ็ด สาขาดังนี้นะคะ กรุงเทพและปริมณฑล แจ้งวัฒนะ หลักสี่ รังสิต รังสิตนครนายก ปทุมธานี รังสิตคลองเจ็ด ลำลูกกาคลองสอง อมตะ ศรีนครินทร์ รามอินทรา พระราม สี่ สุขุมวิท ห้าสิบ บางนาตราด บางกะปิ พัฒนาการ ซีคอนสแควร์ บางพลี ศาลายา พระรามสอง รัตนาธิเบศร์ พระรามสาม บางปะกอก ลาดพร้าว จรัญสนิทวงศ์ นครอินทร์ สมุทรสาคร นครปฐม กำแพงแสน บางใหญ่ บางกรวย ไทรน้อย ต่างจังหวัดนะคะ มีพัทยาใต้ ชลบุรี เดชอุดม กันทรลักษ์ อุบลราชธานี ยโสธร แกลง มาบตาพุด เชียงใหม่ หางดง เชียงใหม่ คำเที่ยง สระบุรี ปากช่อง ชุมแพ อุดรธานี พิษณุโลก ท่าทอง เดอะวอล์ก นครสวรรค์ ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ สุพรรณบุรี อยุธยา บ้านโป่ง ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระทุ่มแบน หาดใหญ่ สงขลา กาญจนบุรีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ